เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะแล้วก็จะเชฟฟันนี่ค่ะวันนี้เราจะมาที่ไข่ต้มอันนี้ของพี่อเมนนะคะ
เออของพี่ออมเล็ต
อันนี้ของหนู
ของเฌอเบ็ทเหรอ
ใช่ เดี๋ยวคนพี่เมย์มันจะได้เทปเป็นหน่อย
เอาซอสไปด้วยไหม เอาซอสไปเดี๋ยวแม่อุถือซอสไปดีกว่าแล้วเฌอเบ็ทถือไข่ไว้ให้พี่ออมเล็ต ไป
อันนี้คนพี่เมย์ดูหัวใจก่อนอันนี้คนพี่เมย์ คนมาทำไม ดูเจอเลยคนพี่ออมเมย์อุ้ย
เฌอเบ็ท ออมเล็ตกินไข่ต้มเหรอ นะกินไข่ต้มป่ะ กินไข่ต้มหรือเปล่า
ไม่หิว
ไม่หิวอีกแล้ว แล้วไข่ต้มของใครอ่ะ
ของป๊าป๊า
ของแม่อู้เนี่ยแหละแต่ว่าน้องเฌอเบ็ทไม่รู้ กินเหรอออมเล็ตกินเหรอ ถอดฟันออก กินเหรอ เอามาไม่กินของแม่อู้เอามา
ขออันนี้หน่อยขอใส่ซอสหน่อย
ใส่ซอส
เฮ้ยซอสนี่หวะซื้อมาแล้วนี่
อะไรซื้อมาตั้งนานแล้วจะหมดแล้วลูก
พี่เซ็ต พี่เซ็ต เดี๋ยว อุ้ย
อุ้ยเห็นไหมหกเปล่า เลอะหรือเปล่าออมเล็ต
ห
เลอะเลยใส่ไปเยอะเกินไป
นูจะทำแบบ
ระวังเลอะเฌอเบ็ท
ได้
ออมเล็ตผม ออมเล็ตผม ใจเย็นหกมาเลยออมเล็ตเอามานี่ของแม่อู้มา เอาเฌอเบ็ทอ่ะออมเล็ตเอาของมามา
เอา
แล้วออมเล็ตกินไข่ขาวหมดแล้วแม่อู้จะกินอะไรอ่ะลูก
พี่ออมเลย
เอามา ค่ะถือถ้วยมาให้แม่อู้หน่อยค่ะ โอ้ยคนชอบกินไข่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ อร่อยไหม
ขอลืม
อร่อยไหมกินไข่แดงไหมนี่ไข่แดงแบบว่าไม่สุกมากด้วยนะอย่ากินซอสเล่นลูกไม่เอา กินซอสเล่นได้ไงอ่ะ พอแล้วลูกทำอย่างนี้ไม่ต้องค่ะ
ไม่หน่อย
มันเยอะมากแล้วเฌอเบ็ทดู เฌอเบ็ท น้ำอยู่เต็มถ้วยเลยตรงนี้หนู
หนูทำเองหนูทำได้
ทำเองเลย เพื่อนๆชอบกินไข่กันหรือเปล่าคะดูเฌอเบ็ทนะคะ
หนูชอบค่ะ
ใส่ซอสเพิ่มอีกหน่อยเนาะ เอาไหม
เอาค่ะ
ซอสเพิ่มอีกหน่อยนะ ออมเล็ต ออมเล็ตมาถ่ายคลิปอยู่ ร้องเพลงทำไม นี่นะคะดู
คนก่อน
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ
ออมเล็ตกินไหมไข่แดงด้วยนะ ถ้าจะกินไข่แดงด้วยเอาช้อนไปวางให้หน่อย
กินอาหารเช้าแล้ว
กินอะไรคะ
ปัง
กินโดนัทไปแล้วนะคะ กินง่ายๆนะไม่มีอะไรกินนะคะวันนี้
เอาช้อนมาเก็บให้
เออเอาไม่เก็บให้ระวังเลอะนะลูก
อร่อยอ่ะ
อร่อย เอาแม่เอาไหม เนี่ยใส่ซอสเยิ้มๆแบบนี้นะคะ ของเปิดเฌอเบ็ทเลยนะพรุ่งนี้เช้ากินไหมแบบเนี้ย
จริงค่ะ
ไม่ร้องไห้นะถ้าทำให้อ่ะ เออ อร่อยจริงๆด้วย เอาซอสอีกไหม ซอสพอไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเมื่อกี้เขาร้องไห้นะคะ ร้องไห้ทำไมเมื่อกี้ ไม่อยากกินอะไร
แต่จะทำอะไรอยากกินเลย
อร่อยไหมเห็นไหมพอต้มอร่อยอร่อยเฌอเบ็ทก็กินนะนี่มีแม่อุกับ เฌอเบ็ทกินสองคนส่วนออมเล็ตก็เขาไม่ค่อยกินหรอกเขาจะกินไข่ขาวอย่างเดียว
ไม่จะไข่แดง ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าหนึ่งฟองพอไหม เฌอเบ็ท
เอาสองฟอง
สองฟองเดี๋ยวกินไม่หมดทำไงอ่ะ
ไม่มาหมดค่ะ
ถ้าไม่หมดทำไง ถ้าไม่หมดทำไง
ตีตูด
เดี๋ยวเอาออกมาไม่เอาน่ากลัวลูก นะคะ
ไข่แดงชี่
ใครจะหมดก่อนกันเฌอเบ็ทกับแม่อูอ่ะ
เหลือเป็นเฉลย
เอาเบ็ดเอาไหมเอาไข่ขาวไหมลูก
ไม่เอา
ดูเฌอเบ็ทกินอร่อยมากเลยนะเห็นแล้วแบบภูมิใจสุดๆเลย อร่อยจริงๆนะ พรุ่งนี้เช้าสองฟองหรือหนึ่งฟองอุ้ยดูขี้มูก <laughs> เอาแนวที่ช่วยน้องหน่อย <laughs> กินยังไงขี้มูกไหลขนาดนั้นเฌอเบ็ท อ่ะ
ร้องไห้
ไหนให้ไปดู ขี้มูกไหลเลยร้องไห้อร่อยจัด ดูคนโป๊นะดู <laughs> บ๊ายบายค่ะ
กระเป๋าหลุดตอนนั้น
สำหรับคลิปนี้นะคะแม่อูก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะจริงๆแล้วไข่มีประโยชน์ไหมเฌอเบ็ท
เจอวันนี้ นี่ค่ะ
มีประโยชน์มากๆเลยนะคะกินให้ได้วันละ1ฟองนะคะทุกคนสุขภาพจะได้แข็งแรงนะคะมีประโยชน์ด้วยนะคะ
ถึงเรื่องมีประโยชน์ด้วย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไหนดูปากก่อนไหนดูปากก่อนดูปากอ่ะอีกหนึ่งคำอีกหนึ่งคำ โอเคบาย